ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็ โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2564 นั่นเองก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงวดใหม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไปขอพรที่คำชะโนดมานะ สมหวังไม่อยากสมหวัง <laughs> อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูหนึ่งรุ่นเนาะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ ขายดีมากๆเลย แล้วก็มี FC หลายๆท่านขอมาส่วนเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีขาวมุก รอนิดนึงเด้อป่านนี้รถยังไม่โผล่หัวมาเลยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน <laughs> เดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะ อย่าเพิ่งงอนนะ FC ก็เดี๋ยวไปดูรถรุ่นนี้ก่อนไป ที่รถมาถึงก่อนไป ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นท็อปสุดของค่ายเลยทีเดียวนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหที่จอดอยู่ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้น แต่คันนี้มันสวยเตะตามากกว่ารุ่นอื่นนะมันมีชุดแต่งอะไรให้ด้วย แล้วก็ ถูกใจแหละนะครับบรรดาสายออฟโรดกับรถแนวนี้นะก็คันนี้เฉลยกันละกันนะครับมันเป็นเจ้าตัว Cab 4 3.0 V-Cross เกรด M นั่นเองก็เกรด M ถือว่าท็อปสุดแล้วนะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อสีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าเป็นเจ้าเงินโบฮีเมียนนั่นเองตามภาษาของแคตตาล็อกเนาะแล้วก็นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ย มันอยู่สักเท่าไหร่กันโอเคแหละนะครับด้วยความที่เป็นตัวท็อปค่าตัวเขาก็อาจจะสูงกว่าเพื่อนน้อยนึงแต่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับราคาอยู่ที่ 1,172,000 บาทนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงิน ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับเป็น 1,179,000 บาทนั่นเอง มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟหน้าตัวนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่านอกจากมันปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับแล้วนะครับแล้วก็มันจะสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องมากังวลเฮ้ย ช่วงอากาศโพล้เพล้นะครับแสงไม่ได้เดี๋ยวมันมีเซ็นเซอร์จัดการเปิดให้เองไฟ daylight มีมาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกของเขาก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกมาใหม่นะครับจะมาในโทนสีดำแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้านหน้าเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด ตัวการ์ดกันชนนะครับมีมาให้จากโรงงานนะตัวนี้ไม่ต้องติดตั้ง เรียกได้ว่าจะขับเดิมๆนะครับมันก็ดูเท่ดูดุนะหรือว่าสายออฟโรดก็อาจจะมีการไปเปลี่ยนอันนั้นก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูกัน เจ้าตัว ชุด กระจังหน้านะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่สี two-tone แต่ว่าเขาจะมาในโทนเข้มนะครับมันอาจจะไม่ดูตัดกันเหมือนรุ่นอื่นนั่นเองเพราะว่าเจ้าตัว V-Cross นะครับก็ต้องออกแบบให้มีความดุความเข้มพร้อมลุยเข้าไว้แต่ว่าโลโก้นะครับของ Isuzu ก็เป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่นะครับเรียกได้ว่ายังคงความหรูหราอยู่น้อยๆนะครับแต่ส่วนมากจะเน้นความดุนั่นเองตัวเขี้ยวสั้นลงนะครับแล้วก็เขี้ยวเขาเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าโครเมียมไหมไหม สีเป็นโครเมียมแต่มันออกไม่ไหม้นะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีการเคลือบเคฟลามาให้ชุดตะแกรงนะครับที่อยู่ตรงกระจังหน้ามันก็จะเป็นแนวนอนนะ จะเป็นแบบนี้และอีกหนึ่งอย่างที่พี่ต่ายชอบมากๆนะครับก็คือเจ้าตัวคิ้วล้อตัวนี้นะครับตัวนี้คิ้วล้อ6นิ้วนะก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานลักษณะของคิ้วล้อเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเรียบนะครับมันเป็นพื้นผิวมันเรียบนะครับแล้วก็เป็นสีเทานั่นเองก็ถ้าพูดไปพูดมามันก็เหมือนกับ คนที่เล่นกล้ามนะครับมีกล้ามมันดูทะมัดทะแมงดูบึกบึน แต่ว่าตัวนี้ เดี๋ยวก่อนที่ <laughs> จะไปตรงล้อเดี๋ยวเอาดูระบบความปลอดภัยกันละกันนะครับเจ้าตัว V-Cross Grade M คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS ถุงลมนิรภัยโอ้มันมา 6 จุดเลยนะไม่ธรรมดานะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันเมื่อเราสังเกตจากด้านข้างของเขาแล้วนะครับมันมีความสปอร์ตมากๆนะถึงจะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็เถอะตั้งแต่ตัวกระบะด้านหลังเขาก็จะมีขอบกระบะแบบ built-in ราวแหลกหลังคาบันไดข้างคิ้วล้อนี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับตัว Max เนี่ยแม็กเป็นแม็กลายใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดออกแบบให้มีความดุดันนะครับสมกับความเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อจริงๆนี่ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะตัว Y นะครับหลายๆท่านก็จะบอกว่ามันเป็นก้างปลานั่นแหละแต่ว่ายางที่ให้มานะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นยางที่เกรดพรีเมียมมากๆนะครับเจ้าตัวยาง Bridgestone แต่ว่าถ้าสายลุยนะครับบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยไปเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวยาง AT ดีกว่านะครับมันน่าจะลุยได้ดีกว่าแต่บางครั้งนะครับหลายๆท่านโอ้นานๆทีจะได้ออกไปท่องเที่ยวแต่อยากได้ V-Cross ให้อุ่นใจฉันก็จะเอาตัวยาง HT นี่แหละมันใช้ได้หลากหลายดีนะครับแล้วก็ขับทางเรียบได้ดีด้วยคิ้วล้อพี่ต่ายให้ดูแล้วเนาะตัวสัญลักษณ์ของเจ้าตัว V-Cross นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองหลายๆท่านถามมาว่า V-Cross ย่อมาจากอะไรครับพี่ต่ายอันนี้ก็ไม่ทราบ <laughs> นะครับเจ้าตัวกระจกนะครับกระจกมองข้างของเขามันจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้แล้วมันจะมาในโทนสีเข้มนะครับด้านบนมันก็จะเป็นสีเทานะครับด้านล่างจะเป็นสีดำกระจกนะครับบังลมหน้าก็จะมีแบบมันจะเป็นแบบ IR cut นะมันจะกรองพวกรังสี UVA UVB ได้ใบปัดน้ำฝนนะครับแบบ built-in ตัวนี้ สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับอันนี้เลขเครื่องก็จะเป็น 0511 อุ้ยเป็นรถของใครก็พี่ต่ายก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะแล้วก็ดีใจด้วยกับรถคันใหม่เสาอากาศนะครับออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะตัวราวแหลกหลังคาตัวนี้ก็มีมาให้นะครับเรียกได้ว่าถูกติดตั้งมาจากโรงงานเราไม่ต้องไปเจาะไปทำอะไรเพิ่มนะ ตัวนี้เมื่อตัวมือเปิดประตูด้านข้างนะครับเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูได้จากตรงนี้เลยมีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับนี่รถที่มีสัญญาณการขโมยมาให้ก็จะเป็นรูปกุญแจนะมีรูปรถแล้วก็กุญแจล็อกไว้ถือว่ามีเป็นความอุ่นใจอีก1ขั้นนะครับนี่ตัวนี้มันจะมีแจ้งเตือนมุมอับตรงสายตาด้วยนะเวลาที่ เขาเรียกว่ามันมีมอไซค์มาแซงจากด้านขวานะครับเจ้าตัว สัญญาณที่เห็นพี่ต่ายถ่ายดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่เป็นรูปๆตรงเนี้ยมันก็จะพริบไฟสีส้มๆเหมือนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะกระพริบเตือนนะครับมันทำให้เราสังเกตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วตัวนี้นะครับบันไดข้างตัวนี้ออกแบบมาจากโรงงานนะครับเป็นแบบ built-in เลยทีเดียวเป็นสี two-tone นะแต่ว่ามันจะโทนเข้มนะครับโอ้ย V-Cross มันมาในโทนเข้มจริงๆอะเนาะตัวด้านบนเป็นสีดำนะครับส่วนด้านข้างมันก็จะเป็นสีเทาตัวคิ้วล้อด้านหลังก็มีมาให้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมันมาทั้งชุดมันสุดยอดจริงๆนะขอบกระบะตัวนี้ก็โอ้โห นี่เป็นขอบกระบะแบบ built-in เลยนะครับมันเป็นสี two-tone นะด้านบนก็จะเป็นสีเทานะครับด้านล่างมันก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นนะมันจะเป็นสีไหนกันก็เดี๋ยวเราค่อยดูไล่กันไปทีละรุ่นเนาะ อันนี้นะครับก็จะมีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ตัวไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงที่3ของเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวกระบะ liner ตัวนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับนี่มีสัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max ด้วย D-Max นี่ถือว่าเป็นชื่อการค้าที่โอ้โหส่งให้ D-Max นี่ส่งให้รถ Isuzu นี่โด่งดังมากเลยนะมีขายทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับ โอ้บางคนก็ยังไม่รู้นะว่า Isuzu เราไปไกลถึงขนาดไหนแล้วนี่เราลองไปดูแถวออสเตรเลียอะไรก็มีนะครับนี่ แล้วก็ใครที่ขาย V-Cross ได้เยอะๆนะมีโอกาสได้ไปเที่ยวออสเตรเลียด้วยนะสำหรับเซลล์อ่ะ แต่ไม่ได้ไป <laughs> มันก็มีขายนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องขายเยอะต้องให้ได้ที่หนึ่งของประเทศอ่ะครับตัวแม็กด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นแม็กตัว Y Line Sport แต่ว่ามันจะแตกต่างจากด้านหน้าตรงที่ว่าด้านหน้านะครับของเขาจะเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่นะแต่ว่าด้านหลังมันก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับนั่นก็แสดงว่าเวลาที่เราบรรทุกนะ ก็เจ้าตัวดรัมเบรกตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจทีนี้ด้วยความที่มันเป็น V-Cross รถขับเคลื่อน4ล้อนะการวางตำแหน่งของแหนบมันก็จะถูกวางไว้เหนือเพลานะครับมันทำให้ท้องเขาเนี่ยหรือว่าตัวรถเนี่ยสูงขึ้นนี่ แล้วก็ยางอะไหล่มีมาให้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวด้านหลังกันบ้างนี่ที่พี่ต่ายชอบนะครับ มันมาพร้อมกับเจ้าตัว diff lock ไฟฟ้านั่นเอง โอ้โห เวลาที่ใช้ diff lock ใช่ไหมครับ ก็ชุดล้อหลังมันจะล็อกเป็นชุดเดียวกันนะ หมุนไปพร้อมๆกัน นั่นก็แสดงว่าต่อให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งลอยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะยันให้ไปข้างหน้าได้ หรือว่าถอยหลังได้นั่นเอง ไฟท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับรมดำให้อารมณ์ที่สปอร์ตและก็ดุดันจริงๆโหไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับนี่ แล้วกันชนท้ายนะครับจะถูกออกแบบเป็นแบบ built-in เลยออกแบบให้เข้ากับตัวรถ V-Cross คันนี้โดยเฉพาะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับสายตาอีก 4 จุดนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตูนะครับไม่ใช่มือเปิดประตู มือเปิดกระบะท้ายมันจะเป็นสีเทานั่นเอง เดี๋ยวพี่ต่ายลองเปิดให้ดู โอ้มันก็ไม่ได้หนักอะไรนะนี่ ขอบกระบะนะครับของเขาก็จะมีการติดตาของ Isuzu มาให้ด้วย บางคนถามว่ามันไม่มีตะขอเกี่ยวมาให้เหรอ ถ้าเกี่ยวมันก็คงจะมัดแถวนี้ได้ละมั้งนี่ มังใช้คำว่ามังนะ นี่ พี่ต่ายชอบชุดกระบะตัวนี้มากๆเลยนะครับ มันดูสวย มันดูหรู มันดูล้ำ งวดวันพรุ่งนี้นะครับ สัญญาเลยนะครับ ถ้าได้ 30 ล้านจากคำชะโนดเนี่ย จัดแน่ๆ จัดแน่ๆ รุ่นนี้แหละ แต่ไม่รู้สีไหน <laughs> ถ้าไม่ถูกก็รอต่อไปโอเค เดี๋ยวแล้วก็มีFC นะครับ หลายๆท่านขอพี่ต่ายผมขอภายในอย่างละเอียดได้ไหม แยกกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากดูภายในของเขาเอาได้ เดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้ เดี๋ยวไปดูกันไป